เอาย่างเอาย่าง
เออหล่อมากเลยอ่ะ
ยังสิ
หล่อที่สุด
อันนี้
เหมือนยืนเยี่ยวเลยอ่ะ
หนึ่ง
เหมือนฉี่เลยอ่ะ
เอาย่างเอาย่างหนึ่งสองสาม
หล่อจริง
จ้ะ
อุ้ยหันมาไม่หล่อละ
แหม เออทำไมวะ
ได้แล้วนี่นี่คือเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
กินต่อเนื่องยูทูบ
มุมเรานี่ไม่เหมือนใครนะเนี่ย
มุมมุมเลยนะมุมเหงย
ไม่เหมือนใครนะ
เข้าเจอกันหนึ่งเราตรงไหนนะ
คนอื่นก็อาจจะได้หน้าตรงได้อะไรเราไม่ได้เหงย
ถามว่าได้ไหมลองเลยได้ได้ด้วย
มาแต่ข้างๆได้ลำบากเออหันหน้ามาเออนั่นแหละ
ของบ้านลงไปแล้วไง ของบ้านของบ้าน
ท่าอะไรอ่ะ
ได้ได้
มือบอก
อินกับบท
นานไป
ค้างค้าง
นานไป
นานไปละนานไปละ
หลับไปแล้วมั้งได้
คือราชาแห่งหุบเขา
ก็หินละมือ
ไหวไหม กลืนเข้าไปอีกแล้ว
แต่หายหายขึ้นเยอะแล้วโหก่อนหน้านี้ไอไอตอนบ่วงมารน่ะนั่นแหละสาเหตุ ไปตรงนั้นทีเดียว
ไม่ได้เป็นตั้งแต่สน็อปหรอ
fitting บ่วงมาร
ไม่อาจจะนั่ง
ไปเลย